ร้อนสบาย
ไปน้อง
เทียนละลายหมดแล้ว เรียกจนเมื่อยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ไม่ดับ ไม่ดับอ่ะ เฮ้ยไม่ดับอ่ะ ดูนะ
น้องให้เมียของไทยเนาะเลยดิ
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะที่เอ็นดูพวกเรา
โอ้โห
รักรักรักน้องเป็นเด็กดี
ตายละ อันนี้คือบ้านหลังที่สองของแรงงานลาวเรานะครับ เราพึ่งพาประเทศไทย
น้องเป็นเด็กดีค่ะ น้องเป็นเด็กดี
พึ่งพาประเทศไทยประเทศไทยนะ
น้องเป็นเด็กดีทุกคน
ข้ามน้ำข้ามทะเล
เอ็นดูค่ะเอ็นดู
แรงงานลาวของเราไม่มีความรู้นะฮะไม่มีความรู้มีแต่ความมานะ คนไทยยังให้โอกาสนะครับ อยากขอบคุณแทนแทน อาจจะมีคนไทยอีกหลาย
สวัสดีครับโบโบครับ
สวัสดีครับ
น้อยใจไป ไอ้โผซื้อไอ้เค้กให้ไป
FC วายอน
มื้อนี้นะ
เลย
หืม
ก็เป็นมื้อแรกนะที่ที่ได้แบบว่า
ซื้อให้แล้วอ่ะ
ได้มาเจอโบโบเนาะได้แบบได้มานั่งกินข้าวแบบกันแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็เห็นแบบว่าอาหารคือแบบว่า
อืม
มีแต่แนวแซ่บๆแท้อะนะเบิ่งนะเนาะ
อืม
โอ้จะซื้อให้นั่นแหละเปิ้ลซื้อให้
มันมีเค้กมีอย่างอีกอะนะ
อืม
แล้วก็เราต้องให้ความสำคัญกับเจ้านายก่อน
ได้มาได้มาเห็นแบบนี้ คือว่าลำบากคือว่าแบบว่าอยู่บ้านบ่มีอยู่มีกินคือแบบว่ามาแต่งตัวให้แบบว่ากินหรูหราไฮโซแท้อะนะ
ลำบากเลย
ถ้าพี่ไม่รู้จัก
มันอีกไงที่ว่า
พี่ไม่รู้จักพี่โบ้เนี่ยหนูร้องเนี่ยพี่คิด
มันเกิด
คิดว่าเฮ้ยอดีตหนูหรือเปล่าพี่โบ้พี่คิดอย่างนี้เลยนะ
มันเกิด มันเกิดน้องออม มันเกิดน้องออมแล้วก็เท่าแก่เท่าแก่น้องออม
ทำไมทำไมหนูหนูหนูร้องอ่ะ
อืม
เขา support วันนี้มันเกิดน้องออม
อ๋อคือนี่ไม่ใช่บอโบซื้อซื้อมาเลี้ยงหรือว่าบอแจ๊บซื้อมานะหรือว่ายังไง
อืมเขาเป็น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 เถ้าแก่น้องออม
อ๋อ
ซึ่งเป็นแฟนหมอแจ๊บ
นี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นการจัดงานเลี้ยงเนาะไองานวันเกิดบอกหรือว่ายังไง
แมนแมนนี่นี่นี่สภาพ
วันเกิดบอกอ๋อนี่เจ้าภาพสวัสดีครับเจ้าภาพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังมื้อนี้คือแบบว่า กินดีอยู่ดีแท้มื้อนี้
อันนี้ก็จะได้เพิ่นจะได้น้องออมซื้อมา
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
พอไหมทิชชู่
จะได้เพิ่นเลี้ยง
อ๋อ
ยังเดือดอยู่
นั่นน่ะจะได้เพิ่นเลี้ยงเขาก็ได้กินเนาะนะอันนี้อันนี้อันนี้มีอันนี้ที่ว่าจะซื้อก็คืออ่า
อ๋ออันนี้
อันนี้ว่าจะอ่าเพราะว่าย้อนหลังให้เพื่อนบาโบเนาะเพราะว่าบาโบอ่าเพิ่นเกิดเมื่อวันที่สิบเกิดเมื่อวันที่สิบสิบสองสิบเนาะมัน
ที่สิบ
วันที่สิบ
อ๋อแต่ย้อนหลังให้
อืม
ย้อนหลังให้นะนะเพราะว่าวัน
อืม
สิบสอง
ที่สิบเพิ่นไปพุ่นไป
ไปไปแห่เทียนพรรษา
แห่เทียนพรรษาที่อุบลราชธานี
อืม แล้วเป็นได้เห็นเห็นหมู่ได้เห็ดแบบว่าซื้อเค้กมาให้เป่ากันสินะ
คือเอาเอา คือบอกเค้กนี่เราเราเรามองผ่าน
อืม
เราคือไม่เห็นความสำคัญ แต่เพื่อนเห็นความสำคัญแล้วเรารู้สึกน้ำตานิดนิดนิดไหลออกมาทาง
แท้จริงเค้กก้อนหนึ่งก็มันก็บ่ได้ราคาแพงขนาดนั้นเนาะ
คือความหมายมันมันล้านความหมายอ่ะ
อืม
มันล้านคุณค่านะครับ เค้กอาจจะคุณค่าหลักร้อย แต่ความหมายมันหลักล้านหลักแสน คนที่ทำให้มันมีความหมายอะเราก็ดีใจนะอยากจะอยากจะอัดกรอบไว้อยากจะอัดกรอบไว้เลย
มันจะถึงจมูกแล้วฟ้า
นะ
บ่กินบ่สิอัดกรอบไว้
จริงๆแล้วเค้กอะมันมันละลายได้เด้แต่ว่าเขาจะจะอัดกรอบไว้
อืม อันนี้สไอสลักซื้อข้างในนี่เนาะสลักซื้อข้างใน
เอา เอามามามาฮะเสียงเบาใช่ปะ
อืมเนาะมื้อนี้ก็จะมีพี่น้อง
บ่มีเสียง บ่มีเสียงเสียงไปใส่
เนาะมีปลาเผาสวัสดีครับบอตูครับ
ยูทูบเบอร์กินหรูอยู่สบาย
บ่ได้ยินน่ะบ่ได้ยินเสียงตัวเสียงตัวบ่ได้ยิน
ไม่ยัง บ่เว้าเลยกินอย่างเดียว
นี่บ่โบ
ฮะ
พี่เห็นแล้ว
พี่น้องเนาะบอตูน่าจะบ่ฮู้ว่าน่าเขาห้องจะแบบใส่ตูดบ่ไปเลย
สายตุ
วันเกิดน้องออมแล้ววันเกิดบโบบโบย้อนหลัง
ว่าว่า
ฮะ
ถามมา
มันเรียนวันเกิดด้วยลูกพี่ บอกแล้วต้องไปเพิ่มเติมแล้วต้องไปต้องไปสร้อย
ถามหยัง
เพิ่มสินลูกพี่
ว่าจริงอะ
สิถามหยัง
บ่อยากอยากเบิ่งอยาก
ลูกพี่
คิดว่าเฒ่าแก่เพิ่นสิ
ถ่ายอยากอยากถามจะว่าเป็นหยังคือว่ากินคักเลยมื้อนี้
เลี้ยงสิมานั่งอันนี้ อันนี้จะซื้ออันนี้เฒ่าแก่เฒ่าแก่น้องออมเพิ่น
พอดีแบบว่า มาวันเกิดน้องครับ อันนี้
เพิ่นจัดให้
แกเพิ่น
เพิ่นเซอร์ไพรส์เลย
อันนี้เซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์นะเฒ่าแก่คนไทยนะ
อืม
หมดได้แล้วต้องไปเพิ่ม
เซอร์ไพรส์แรงงานลาว
เคยเคยได้แบบว่า เป่าเค้กแบบนี้บ่
เพิ่มสิน
คิวอาร์โค้ดบ่มีได้ไอ้
บ่เคย
บ่เคย
วันเกิดเจ้าของก็บ่เคยจัด
บ่เคยจัด
บ่เคยมีหมู่มาเซอร์ไพรส์เนาะ
หากหากจำได้อยู่วันเกิดเจ้าของเนาะ
แล้วบอกก่อน
งานมาดู
แต่แต่บ่บ่เคยได้มีโอกาสแบบว่า
ไอ้กับ
บ่มีบ่มี
บ่แม่นว่าอยากอยากชวนตัวอยู่
อืม
บ่มีโอกาสแนวนี้ที่มา
ก็สิคิดว่าเอ้ยไอ้
รวมตัวกันมากิน
ลืมลืมชวนน้องบ่แม่น
มี
ไปหั่น
มีหมู่มีพวกมาเยอะนะ
อยู่กับชวนบาโบ บ่คิดว่าบาโบก็จะมาบาโบมาว่าสิมาถ่ายคลิปแหละ
อืมเนาะ
สิเอาเอาโค้ดบ่มีไอ้บ่มีบ่มีเอาโค้ดได้อะไร
ราคาหลักร้อยเนาะบ่บ่เนาะแต่ว่าความรู้สึกเนาะ
จาน
มันต้องไปเพิ่มสินลูกพี่
มามาน้องๆมันมาอยู่แล้ว
อืม ไปได้ได้มื้อนี้ความรู้สึกหมู่เพื่อนมาลิ้นไปเลยมายามไปเลย
โอ้โห
โอ้มันคือเพื่อนนี่
ซื้อมาใน
ได้เห็นหน้ากันดีใจ บอกตรงนะ คือได้เห็นหน้ากันดีใจ แต่มื้อนี้ก็สิบอกว่าพิเศษบอกมันก็พิเศษแหละเพราะว่าวันเกิดน้องออมเนาะวันเกิดอ่าแฟนหมอแจ๊บเนาะก็ทั้งหมู่แล้วก็
เดี๋ยวงั้นคนเดินเป็นพี่ที่สุด
มีเจ้านายมามามาหาคือคือบ่แจ๊บแน่นอนละเฮาให้ความสำคัญกับเพื่อนเนาะนะกับ
หนูจะกินก็กินไปเถอะนะเรื่องของ เอาใจ
อ่าหมู่คู่
เป็นหนูหนูก็
พอหมู่คู่มาเฮาก็ดีใจนะลองคิดเบิ่ง
อืม
แต่ว่าพี่บ้านเป็นคนที่
ถ้าเฮาบ่มีไผมาหาเลยบ่มีไผมาหาเฮาเลยน้อยใจนะ
ร้องไห้ เมื่อปึ๊บคือร้อง
เพราะว่านั่นหมายความว่าเฮาต้องมีหยังสักอย่างที่เพื่อนบ่อยากจะมาหาบ่โอเค
แต่ถามว่าเป็นคนร้องไห้ไวมาก
ถ้าเพื่อนมาหามันเป็นหยังที่แบบ
น้ำตาตื้นแต่ว่า
ดีใจเนาะนะดีใจเพราะเพื่อนมันผูกพันกันอยู่แล้ว
ว่าเชื่อไหม หนู
เนาะแต่ถามว่าเฮาไปหาหมู่ได้ไปหาได้ตลอด
คบกับแฟนมา หนูไม่เคยได้เป่าเค้กนะทุกคนไม่ต้องน้อยใจหรอกไม่เคยเป่าจริงๆไม่เคยเลย
แต่ การที่หมู่ ย่างมาฮอดเฮือนโอ้โหมันยังสิตื้นตันเลย แบบแบบมีความสุขขนาด
เอาเอา
เนาะ
ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่ง
เอาบอกว่าไม่เคยจะร้องไห้เอองั้นพี่เคย
มิติเนาะ
แม่น
เป่าฉัน
ที่แบบว่าเฮามา
ก่อน
ปกติเฮาก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบว่าสำคัญเนาะ
แม่น สำคัญสำคัญ
มื้อที่สำคัญที่แบบ
และก็มันเกิดขึ้นใน moment ของอย่างที่บ่แจ๊บเป็นหยังบ่แจ๊บจึงเว้าเสมอว่าอ่าขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณผืนแผ่นดินไทยที่นำพาเฮาทุกคนอะมามารู้จักกัน แล้วเป็นมิตรภาพที่ดีมันมันมีความผูกพันมีความเหนียวแน่นต่อกันอะเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่บ้านเฮาบ่จักกันเลย ทั้งที่เฮาเป็นคนลาวนำกันนะเฮาบ่เคยฮู้บ่เคยหยังกันเลยนะบ่เคยมีปฏิสัมพันธ์ใดทั้งสิ้น แต่ว่า พอเฮามาอยู่เมืองไทยแล้วมันมีบางอย่างดึงเข้าหากัน อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่เฮาบ่ได้แบบ
ค่อยถ่ายคลิปนี้นะ
เป็นอ่าพรรคเป็นพวกเด้
เอาลงแล้วมันแคปมา
อืม
ก็เป็นเพื่อนกัน แล้วก็เฮ็ดสิ่งดีๆนำกันมีกิจกรรมร่วมกันดีๆหั้นนะอืม
อืม
โอ้
มันคือความสุดยอดเนาะ
ก็ต่อต่อต่อ
เป็นความสุดยอดเป็นสิ่งสิ่งที่ดีงามของบ่ยอดก็
เอาถือว่ามื้อนี้อยากอยากอวยพรหยังบ่
ก็แน่นอนเนาะ
เอ้ยอยากอวยพรให้ทางบ่โบบ่มื้อนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้อวยพรไปอวยพรผ่านช่องไผ
โนมันเปื้อน
ฮะ
อวยพรเมื่อกี้โอ้ผ่านช่องบาโบ้ว่ะ
แมนแมนแมน
อืมก็อยากอวยพรเพิ่มเติมเนาะก็แน่นอนแหละอ่าเอาเอาเอาอย่างนี้เค้กนี่อันนี้คืออ่า
เอานี่จับจับเค้กได้บ่บ่
สิ่งเล็กๆที่บ่าวแจ๊บอ่าอยากอยากเห็นให้เพื่อนนะอยากเห็นให้เพื่อนคนนี้ก็คือว่า
อะ อืม
ด้วยด้วยด้วยความ
ย้ำย้ำได้บ่
อ่าเอานั้นบ่ฮะ
เอาเอามามามาเอา
เอาไกลกันเถอะบ่
เอาไกลๆกันเอาไกลๆกันเอาเอา
เออเออเออนั่นแหละมันจะคือนะ
ก็คือสิ่งเล็กๆเนาะบ่าวยอดที่อยากเห็นให้เพื่อนเนาะก็คือบาโบก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่บ่าวแจ๊บบอกแล้วว่าผูกพันอะไรกับภูมิใจที่ได้รู้จักกันเนาะตั้งแต่วันแรกที่บ่บ่าวต้นเนาะนำพามาให้รู้จัก
เอา
ก็สนิทกันตั้งแต่วันแรกเลยนะ
โอ้โห
วันอาทิตย์ถัดมาก็พามาถ่ายคลิปกันเลย
แมนแมน
และคือบาโบเป็นคนหนึ่งที่เห็นให้บ่บ่แจ๊บมีสามหมื่น sub
โอ้โห
อันนี้บอกตรงเลยนะ คือโปรโมทเพื่อนทุกอย่างทำทุกอย่างนอกจากบอต้นเลยก็คือบาโบเลย คือโปรโมททุกอย่างคืออยากให้เพื่อนนะมีมีแบบว่ามีผู้ติดตามหลายๆเพราะว่าบอแจ๊บจะว่าเสมอเขาอายเวลาเขาไปผู้ติดตามเขาหน่อย
อืม อืม
อ่า เพื่อนก็จะให้กำลังใจว่าเฮ้ยเขาเน้นยอดวิวก่อนเขาหาไอ้เพื่อนยังคอนเทนต์ดีๆเพื่อให้ FC ได้เบิ่งเดี๋ยวผู้ติดตามตามมาเอง
อืม
แต่เขากับแต่เพื่อนก็ไอ้ซอยซอยโปรโมทกันเนาะนะเขาก็เว้าหลายคนบ่แม่นผู้เดียวนะแต่ว่าบอโบ้นี่ไปนำกันบ่อยที่สุดเนาะหมอยอดก็มื้อนี้ก็อยากอวยพรให้เพื่อนเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา อันใดบ่ดีก็ให้ละถิ่มไปเนาะก็ถือว่าอายุตอนนี้ก็ล่วงเลยเขาวัยกลางคน แต่เฮายังเป็นวัยรุ่นอยู่แหละจิตใจเฮานะ
โอ้โห
แต่เฮาเข้าสู่วัยกลางคนแล้วเนาะฮะก็อยากให้เพื่อนดูแลสุขภาพพร้อมเนาะนะ
โอ้
อ่าที่ว่าเป็นเป็นเคยยังเป็นกรดไหลย้อนก็อยากจะให้หายไวอยากให้เพื่อนดูแลการกินกันอยู่เนาะการพักผ่อนและก็ให้เป็นที่พึ่งพาอาศัยพักพิงของน้องๆหลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์บ้างแหละเป็นแรงงานลาวบ้างแหละ
อืม อืม
มาก็หาไอโบมั่งเนาะนะอ่า
คือคือเป็นจุดเด่นเลยเนาะ
อ่า
ยินดีได้บ่
เป็นจุดเด่นเพราะว่า
จุดศูนย์กลางเลยนะ
พอบาโบเองก็จะเป็นการที่แบบว่าส่งเสริมน้องๆมากกว่าเนาะ
เอา เอาสิดีกว่าเขาอย่ามาอวยกันดีกว่าเขาเรื่องใหม่ดีกว่า
อืม เรื่องไม่บ่
เออเรื่องใหม่
บ่เว้าแล้วเฮาเฮา
บ่
ฮะ
ช่องบ่ยอดบ่ทันได้อวยอวยพรเด้
โอ้ยพ่ออ๋อเพราะมันเกิด
อืมพอบ่ยอดก็บ่บ่ยอดก็อยากจะให้เห็นว่าเอ้ยเพื่อนอวยพรกันแม่นบ่ล่ะก็แน่นอนแหละจะจากนี้ต่อไปให้เพื่อนดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าอย่าจนเนาะ
อ่า อะ อะ
รวยๆปังๆเนาะช่อง YouTube ก็ขอให้มีคนติดตามเยอะให้ให้
โอ้โหสาธุ
FC ฝั่งไทยเมตตาเฮาหลายๆเนาะ
สาธุ
อ่า
อ่า
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วัน
สุขสันต์วันเกิด
ตัวเองนะฮะ
เกิดเนาะพี่น้องเนาะ
Happy Birthday
Happy Birthday นะฮะ
เดี๋ยวๆๆบักโบ้พี่น้องโคราชเสียงจากลาวเนาะอ่าขอบคุณพี่น้อง
เอา เขาออกเลย
ลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยคือจบปาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภาพยนตร์เนี่ย.